รถยุโรปปีใหม่ไมล์น้อย ราคาไม่ถึง สอง ล้าน ประหยัดจากป้ายแดงไปทันที แปดแสน กว่าบาท BSI ยังเหลือ ดียังไง เดี๋ยวผมพามาชมกัน สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชม อีกรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมสูงเลยเพราะเป็นรถที่ราคาป้ายแดงเนี่ยก็ไม่แรงมากนะและสมรรถนะต่างๆเนี่ยถือว่าดีเลยแหละอยู่ในขั้นที่แบบเยี่ยมเลยนะสำหรับ BMW Series สาม ตัวล่าสุดนะครับเป็นโฉม จี ยี่สิบ แล้วบอดี้ตัวนี้เรียกว่า จี ยี่สิบ สามสามศูนย์ อี M Sport คันนี้นะครับเป็น Plug-in Hybrid ซึ่งรถใหม่รุ่นนี้นะครับราคารถใหม่อยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตีกลมๆนะสองล้านแปดวันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายแค่เพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทตีกลมๆสองล้านนะประหยัดจากป้ายแดงไปทันทีประมาณ แปดแสน กว่าบาท นี่คือรถที่เพิ่งอายุแค่สองปีไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะครับคันนี้ ผลิตในปี สองพันยี่สิบ นะครับจดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉม จี ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาได้ดูสปอร์ตลงตัวแล้วก็สวยนะครับและในส่วนของการขับขี่บอกเลยว่าผมใช้คันนี้แทบจะเป็นรถ daily เลยที่ใช้ประจำขับดีมากนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ที่ให้มาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะรวมกันแล้วเนี่ยผลิตพละกำลังให้ได้สูงสุด สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าบอกเลยว่าแรงหลังติดเบาะแทบจะเป็น sport car high-end ได้เลยนะครับในราคารถใหม่แค่สองล้านแปดนะพอมาเหลือมือสองก็เหลือไม่เกินสองล้านนะครับใครที่กำลังมองหาเนี่ยถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้เลยทีเดียว สำหรับคันนี้ เจ้าของเก่าเนี่ยก็ได้ตกแต่งมานิดหน่อยนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะมากก็พอตกแต่งสวยๆงามๆมานะอย่างแรกมีอะไรบ้างกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยจะแต่งเป็นลายสามสีแบบนี้ก็คือเป็น M Sport นะครับตัวนี้เป็น M Sport อยู่แล้วแต่กระจังหน้าเดิมๆไม่ใช่แบบนี้นะ ด้านล่างก็มีสเกิร์ตนะครับที่เป็นคาร์บอนเคฟล่าตกแต่งมาให้เพิ่ม อ่ามาดูในส่วนของด้านข้างนะครับในรุ่นนี้ที่ได้มาเลยนะคือจะเป็น คาลิเปอร์เบรกดิสเบรกของ M Sport นะครับเนี่ยสีฟ้าๆตัวนี้ อันนี้ในรุ่นท็อป สามสามศูนย์ อี M Sport เนี่ยจะให้มาและคันนี้ตกแต่งแม็กมาเพิ่มนะครับเป็นแม็กของ Need Road Wheel คันนี้บอกเลยว่าวงหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะสี่วงก็โดนไปแล้ว หกหมื่น นะครับอันนี้ตกแต่งมาให้จากเจ้าของเก่าแถมไปให้พร้อมเลยนะครับ ในส่วนของยาง ยางเนี่ยจะได้ยางใหม่สี่เส้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด Michelin Pilot Sport สี่ ตัวนี้ขับดีเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นที่ชาร์จไฟฟ้านะครับ นี่ชาร์จไฟฟ้านะ เพราะเป็น Plug-in Hybrid บอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่ต้องขับแบบสปอร์ตหรือไม่ต้องขับแบบไฮบริดก็ได้ สามารถใช้เป็นโหมดไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับ ในโหมด อี วี เนี่ยสามารถขับได้ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ หกสิบ กิโลเมตร ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ ถ้าต้องการขับแบบประหยัดน้ำมัน เสียบชาร์จแบตอย่างเดียว โอเค มาดูคันนี้ อ่ะ นี่ อย่างกระจกมองข้างนะครับ ก็มีตกแต่งมา คาร์บอนเคฟล่า เล็กๆ น้อยๆ ตามภาษาคนแต่งรถสปอร์ตนะครับ ก็เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนิดหน่อย ภายในนะครับ ต้องบอกเลยว่าสภาพเหมือนป้ายแดงเลย เพราะใช้งานมาแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล สวยสปอร์ตเลยทีเดียว ออปชั่น เดี๋ยวผมพาไปชมออปชั่นทีหลังนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างก่อน แล้วก็ด้านบนนะครับ มีหลังคาซันรูฟมาให้ หลังคาซันรูฟใครนะครับ ที่อยากรับแสงแดดนะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ อันนี้ด้านหลัง แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ก็คันนี้เนี่ยมีติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์มาให้พร้อมกับพรมเข้ารูปนะ พรม สี่ ดี เข้ารูปตัวนี้ก็หลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าซื้อตัวนี้ไปแบบซื้อแยกนะ อันนี้แถมให้เลยพร้อมกับตัวรถเนี่ย อันนี้สปอยเลอร์ตกแต่งมานะครับ ทีนี้ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเปิดเนี่ยอัตโนมือแต่ปิดอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ทำให้อัตโนมัติทั้งขึ้นลงนะ อันนี้จะมีสายชาร์จไฟฟ้าแถมมาให้นะครับ ก็เสียบชาร์จตามปลั๊กไฟบ้านทั่วไปได้เลยนะครับ โอเค เวลาปิดนะครับ ไฟฟ้า อย่างที่บอกนะครับว่า BSI ยังเหลือ สาม ปีและ หกหมื่น โลนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยซื้อแพ็กเกจเพิ่มเป็น ห้า ปี หนึ่งแสน โล แต่ตอนนี้รถใช้มา สอง ปีแล้ว แล้วก็วิ่งมาแล้ว สี่หมื่น โล ก็เลย BSI เหลือ สาม ปี หกหมื่น โล มา เดี๋ยวผมพามาชมออปชันนะครับ ให้ดูความใหม่คือสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับ ตัว M Sport เนี่ยก็จะมีแต่งตรงนี้กับพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย M Sport ตัวนี้จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ อ่ะ ทีนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาสตาร์ทรถนะครับ จะไม่มีเสียงเลย เพราะว่าตอนสตาร์ทเนี่ยเขาจะเข้าเป็นโหมด อี วี ให้นะ โหมด อี วี เว้นแต่เราไปเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตหรืออะไรเงี้ย มันถึงจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเนี่ย นี่ อันนี้คือโหมดสปอร์ต บอกเลยว่าแรงนะครับ โหมดสปอร์ตนี้คือหลังติดเบาะแน่นอนขับดีนะ อ่ะ ออปชั่น อันนี้โหมด อี วี นะ โอเค ทีนี้ออปชั่นบอกเลยว่า มีออปชันให้ใช้เยอะมากสำหรับรถใน segment เดียวกันเนี่ย ผมบอกเลยว่าออปชันที่ บี เอ็ม รุ่นนี้ให้มาเนี่ยไม่ได้น้อยหน้า ยี่ห้ออื่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Apple CarPlay นะครับ Navigator เนี่ยมีให้แยกนะ มีทั้ง Navigator ทั้ง Apple CarPlay นะครับ แล้วก็เชื่อมมีเดียต่างๆ และที่ผมชอบนะคือของ บี เอ็ม เนี่ยเราสามารถดูตัวรถได้ว่ารถเราเนี่ยควรต้องเข้าศูนย์บริการอีกกี่กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือเราสามารถเช็คได้เลยนะครับว่ารถของเราเนี่ยควรต้องเข้าเช็คศูนย์เข้าเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายอะไรแต่ละอย่างเนี่ยในกี่กิโลเมตรนะครับ อันนี้ ความผิดปกติของยางเนี่ยไม่มีความผิดปกตินะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับก็อยู่ในระดับที่โอเค อันนี้เช็ค control นะครับ คือบอกว่าตอนนี้มีอะไรที่ผิดพลาดอยู่ เช่นประตูเปิดอยู่มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ประตูปิดอยู่ ฝากระโปรงไม่สนิท ฝาท้ายไม่สนิทอะไรเงี้ยกำหนดการเข้าระยะเนี่ย อันนี้คือประวัติเข้าศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ตรงทุกระยะเนี่ย สิบกิโล เก้าพัน หนึ่งหมื่นแปด สองหมื่นเจ็ด สามหมื่นหก สี่หมื่นหก นะครับ อันนี้คือเข้าล่าสุดตอน สี่หมื่นหกพัน โลนะครับ น้ำมันเบรก น้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คระยะรถทุกอย่างเนี่ย อันนี้คือเช็คมาสมบูรณ์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สำหรับออปชันที่ผมชอบนะ ที่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ เท่นะ เท่ดูดีเนี่ย ก็คือเวลาที่เราฟังเพลงนะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดเพลงนะครับ เนี่ย เราสามารถปรับเพลงได้โดยหมุนอย่างนี้นะ เนี่ย หมุนงี้คือการลดเสียง ถ้าหมุนอีกฝั่งก็คือการเพิ่มเสียง ไม่ชอบเพลงนี้เปลี่ยนเพลง เนี่ย เป็นไง อันนี้คือเท่มากเลยนะ คือออปชันที่ ผมยังไม่ค่อยเห็นในรถรุ่นไหนนะครับ แต่ บี เอ็ม คันนี้ที่ราคารถใหม่แค่สองล้านแปดเนี่ยมีมาให้นะ อย่างซูเปอร์คาร์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีออปชันแบบนี้ ถือว่าเป็นออปชันที่ส่วนตัวผมมองว่าเท่ เท่ดีนะ ผมชอบ เนี่ย อันนี้คือปิดเสียงนะครับเนี่ย ปิดเสียง นี่คือออปชันที่นานๆจะมีมาที แล้วก็แน่นอนนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แต่ว่าต้องปิดประตูมันถึงจะขึ้นฝั่งนี้นะ มีระบบช่วยจอดทั้งหมดเลย ทั้งช่วยจอดเข้าซอง จอดคู่ขนาน แล้วก็มีระบบถอยอัตโนมัตินะครับ ก็คือเวลาเราขับไปเนี่ย ขับเข้าซอยใช่ไหม เราจะสา- สามารถถอยออกมาอัตโนมัติ คือมันหมุนพวงมาลัยให้เลย ห้าสิบ เมตรนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าออปชันการใช้งานเนี่ยให้มาเต็ม เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ก็มีเซ็นเซอร์หน้าหลัง เซ็นเซอร์รอบคันให้อยู่แล้ว แล้วก็ ระบบอำนวยความสะดวกมีให้เยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น keep lane นะ keep lane ของรถรุ่นนี้บอกเลยว่าดึงแรงมาก สมมุติว่าขับมานะ แล้วเราหลุดเลนนิดนึง มันดึงพวงมาลัยให้แบบอย่างแรงเลยนะ บางบางทีก็ตกใจนะครับอ่ะให้ดูเลขไมล์ตอนนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็เหลือ เก้า นะ เก้า เศษ เก้า มา โหมดการใช้งานเนี่ยผมมองว่าให้มาหลายโหมดเลยทีเดียวนะครับ มีทั้ง Adaptive นะครับ ก็คือปรับตามการใช้งานการขับขี่ของรถนะครับ แล้วก็ Electric ที่เป็นไฟฟ้าล้วนนะ คือ อี วี ไม่ใช้น้ำมันใช้แค่ไฟฟ้านะครับ Hybrid เนี่ยก็รวมกันระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมัน ส่วนสปอร์ตเนี่ยคือแบบรีดสมรรถนะสูงสุดออกมาจากเครื่องยนต์และไฟฟ้ารวมกันนะ โหมดเนี่ยผมใช้ประจำแรงขับนี่หลังติดเบาะเหยียบแล้วพุ่งจัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันที่เขาให้มานอกจากนี้นะครับ Paddle Shift นะเปลี่ยนเกียร์จากพวงมาลัยนะครับ Cruise Control เป็นรถยุโรปอีกหนึ่งคันที่เหมาะแก่การใช้งาน daily เลย เพราะว่าอย่างแรกคือขับในเมืองทั่วไปเนี่ย ก็ขับได้ปกติขับดีด้วยนะครับ แล้วก็ขับทางไกลเนี่ยก็ขับสบาย และที่สำคัญคือขับสนุกนะ เพราะเป็นรถที่ให้พละกำลังมาเยอะพอสมควรเลย บอกเลยว่าขับสนุกนะครับ ในส่วนของภายในก็มีประมาณนี้นะ แต่ก็มีออปชันอีกหลายอย่าง แต่ว่าถ้าพูดวันนี้คงไม่หมดนะ แบบว่า blind spot ต่างๆ อะไรก็มีครบให้หมดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งบอกว่ารถราคารถใหม่นะสองล้านแปดให้ออปชันมาขนาดนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่า ถือว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มในรถ segment เดียวกันหรือ segment ที่สูงกว่าเนี่ยยังไม่ค่อยมีออปชันพวกนี้เลยนะ ที่ผมอธิบายมาให้ฟังนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ใช้งาน daily ได้สบายเดินทางไกลได้สะดวกนะครับ แล้วก็ขับสนุกใช้งานดีส่วนตัวผมใช้คันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำเลยนะ แนะนำเลย เพราะว่าราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงแล้วนะ แปดแสน แปดแสนกว่าบาทด้วย แปดแสนเศษๆนะครับ BSI ยังเหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย หรือจะดาวน์เท่าไหร่ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ว่าผ่อนเท่าไหร่ รายละเอียดเท่าไหร่ ส่วนตัวรถนะครับ ผมรับประกันให้เลยนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รถไม่เคยทำสีสักชิ้นนะ รถเนี่ยสภาพเหมือนใหม่เลยอย่างนี้เห็นวิ่งมาแค่ สี่หมื่น โลนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดี หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ใครที่สนใจติดต่อมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ID Mindboy ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ สอบถามรายละเอียดการออกรถ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถได้ในช่องทางที่ผมให้ไปเลยนะครับ และวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ คลิปต่อไปจะเอารถอะไรมารีวิวให้ชมก็สามารถติดตามได้ในช่องของเราได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ